ต้องขออนุญาตแม่ๆนะคะ
ตรง รอดกูบ่มีเสียง
แม่เสือสาวในป่าสวย อ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์
เดี๋ยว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  เฮ็ดดีๆมันคือคนปวดฉี่
บิดละว่าละอาย้อนงูคำท่านไม่นอน
เออ เอาไหม
โอ้แม่เสือสาวในป่าสวย อ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงอยากลองลิ้มชิมได้ไหม เอวลันปันลันปันลันปันเอวลันปันลันปันลันปันเสียงเอวมันลัน เสียงดังปัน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 
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพร เสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
อันนั้นหมาค่ะบอสค่ะอันนี้มันยังค่ะ
อันนี้ดิ อันนี้ไม่แรงกัน
ลิงค่ะ
เอาขอบคุณพี่น้องนะลูก
ค่ะขอ อีหลากาต้องขอขอบคุณเงินรางวัล เอ่อเอาใหม่ มาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาบักลานี่เลยค่ะ
สวัสดีครับน้องโนจากอำเภอบ้านไผ่ เป็นคนบาลายใจเป็นคนรักเดียวแต่หลายผัวซื่อๆ
ผู้ชายนะอุ้ย แสดง
อาจารย์แม่น้อยจะที่หาที่แตก
ถือใจเพิ่นเด้เพราะว่าเพิ่นกับลายเมียคือกันเด้
นี่ล่ะ
ค่ะ
ไฟมาพี่มันสื่อไฟ
เป่าตำราเด้ค่ะบอสค่ะ
ว่า
กำนันเพียระวางสิค่ะ
อ่ะ
ผู้ชายนี่ลายเมียนี่เป็นคนมีอำนาจวาสนา
คือ
ผู้หญิงหลายผัวนี่เป็นอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
เอียงค่ะ
กะลีค่ะ
วะ กะลีมันแต่แม่มึงใส่เฮีย
ไม่อย่างกันค่ะ
กูบอกกูสี่กับเขากูเคยได้กันจะเทีย เสียเงิน ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ใจด้วยนะครับขอบคุณแม่ใจหลายๆครับที่ให้ลูกให้เต้าและให้
ค่ะ
น้องๆทุกคนพร้อมนะครับ
ค่ะ
เป็นไงอีหล่ะ
ค่ะ
เป็นไงน้ำม้วนเมื่อไหร่
ม่วนค่ะ
พาหลานไปเรียนน้ำบ่ครับเมื่อกี้
อื้อตุกไปหอดพัทยาหน่อยคนมือนี่
ท่านพ่อค่ะ
ผู้ที่ตายเป็นกูกูไม่ได้นอนแบบนี้
เอาหลานเรียนน้ำยาคือไข่บ่นี่
เลือดไหล ม้วนม้วนมันพักกันเล่นน้ำม้วนไหล มาหอดมาหอดหลังเวทีบตะเวน
ค่ะ
ปลุกกับว่าได้ปลุกหมองหนึ่งอายลูกหกโมงแล้วลูกตื่นลูกจากหมองหนึ่งมันโดดถ่วมไปนอนอีกหมองหนึ่งมึงคิดว่าไง
เอากระธรรมดาแล้วเนาะค่ะเด็กน้อยค่ะกระยองแงงอแงธรรมดาค่ะ
เอออีหล่า
ค่ะ
ฝากซิงเกิลเจ้าของนะลูก
ค่ะอีหล่าก็ต้องขอฝากซิงเกิลผลงานเพลงเอิ้นขวัญให้อ้าย แล้วก็ ใจเสาเอิ้นก่อนนาคีแล้วก็หลานยางามบอด้วยค่ะ
จ้าให้พี่น้องไปเปิดเบิ้งเลยเด้อ
ค่ะ
ค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official
ซิงเกิลไม่ได้สูนี่เอิ้นขวัญให้อ้าย
แม่นค่ะ
จ้า
ปื๊ดแม่จงเราเข้าใจว่าเอิ้นอ้ายให้ขวัญจะโดนๆพุ่นแหม
ก็เป็นตัวนะครับอีหลายที่ว่ายังอยู่บ่ลูก
ว้าวค่ะ
อาบอกกับพี่กับน้องว่าอีกโดนบ่
แปดนาทีค่ะ
โอเค มื้อเช้าจะฟังล่ำเลยครับเด้อ
กังฟูอยากเล่นมุกหยัง
เอียงก่อน
กังฟูอยากเล่นมุกหยัง ครับได้เลยครับ
ทางผู้เรียนหมกยัง ทุกเตรียมกันมาเป็นผู้ถามก่อน
เออ
ทุกเตรียมไป
ยังไม่ได้นัดกันเลยค่ะ
มนุษย์ต้องนัดกันก่อนนะลูกโอเคป่ะ
พี่แม็ก
โอ้พี่แม็กบูพี่แม็ก ใครเป็นมือมิกนะมือมิกชื่อพี่อะไรนะ
พี่หลิม
โอ้ยเนาะ
พี่ต่อ
พี่ต้อแม่มึงตีพอมึงตัวนั้นน่ะ
แม่ พี่ต่อจะไหนพอลุงตัวนั้นน่ะลูก เออลุงต่อแต่ตัวเนาะ
พ่อต้า
เออคืออยู่ลูก
เอ่
อันนี้อะไร พี่ไหม
อย่าค่ะ
โอ้ย มันจะ
ย่าจังไหนล่ะ ปู่สะตัว
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่แม่มึงติดเกี่ยวผัว
ไอ้แม็กเอาแม่เสือสาวเนี่ย
นี่เมียแม่เสียสาวมากแบบ
คุณย่าคะ
ฮะ
คุณย่าก่อนเพื่อนเลยค่ะ
คือ
เลขจะได้มาออกคอยมาดิ
แม่เสือสาว
โอสามแล้วเอาเด้อ
ในตาสวย อ่อนรักช่วย เมื่อเธอยิ้ม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอียงจงมันคืออย่าง
มันบ่คือแม่เสียสาว
มันคืออย่าง
แห่งอีมนต์เหมือนใช่ไหม
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนรักถวยเมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรง
ยายเห็ดเถาะ
เฮ็ดค่ะ
มันคือดวงไหม
หน้ารองริม ไม่ชิมได้ไหม
ต้องชิมดู
ต้องดูแลก่อนจะชิม
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันดัง เสียงดัง อะดังปัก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 
ว่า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 
โอ้ย
บ่คือแห่งอีมนต์บัดนี้
โอ้โห มันเราบ่คือได้หน่อยเห็ดเด้
ค่ะบ่คือแห่งอีมนต์ค่ะบอดมันเป็น
คือหยัง
คือจังผู้เฒ่าจะไปต้อยปากกระเดาเนี่ย
อ้าวนาวา แม่เสือสาวในตาสวย
ว่า
อ่อนรักช่วย เมื่อเธอยิ้ม เสน่ ห์แรง น่าลองลิ้มชิมได้ไหม แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปันแอวลั่นปันลั่นปันลั่นปันเสียงแอวมันลั่นเสียงดัง อะดังปัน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 
เนี่ยเป็นไหน
ผมยอมแพ้
เอียงก่อน
ผมยอมแพ้
มึงสิมายอมแพ้ได้เลยดูดิ
ลูกศิษย์อาจารย์แม็กป่วย
ไม่สิยกต้นขาไว้เถอะลูก
อ่ะไม่มาไม่มา
สู่สักก้อนเอาสู่สักก้อน
เออ
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่าลองเรียม ชิมได้ไหม
พูดหน่อยพูดหน่อย
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปันแอวลั่นปันลั่นปันลั่นปันเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัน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 
ท่านใดที่ยังไม่มีโรงสีข้าวกรุณามาเอาตะแกรงโรงสีที่นี่นะคะ
จง
ขาบอ
อีกสองสามปีข้างหน้ากูเสียวอยู่บ่เนาะจง มันสิบ่ได้แปดเมียกูถึงว่า
เตรียมค่าดองไว้รวดค่ะ
<laughs> หาเงินหาเงินมาเฮ็ดวงต่อไปหาเงินแต่งเมียให้หลานของเรื่องเลย เออเนาะ เจ้าของในบัดนี้
เจ้าของใดค่ะ
นี่เจ้าของนี่เป็นเจ้าของน้อยๆ
หนูเหรอคะ
เป็นเอียงจ้า บอกทุกคนเต้นผู้ดีเต้นเมืองแอวดู
ต้องขออนุญาตแม่ๆนะคะ
จง ลองกูบ่มีเสียง
แม่เสือสาวในป่าสวย อ่อนระทวย เมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์
เดี๋ยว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  เฮ็ดดีๆมันคือคนปวดฉี่
บิดว่าแล้วอายุมันงูข้างข้างเนี่ยเนาะ
เออ เอาไหม
โอ้แม่เสือสาวในป่าสวย อ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงอยากลองลิ้มชิมได้ไหม เอวลันปันลันปันลันปันเอวลันปันลันปันลันปันเสียงเอวมันลัน เสียงดังปัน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 
โอ้ย จงเอ้ย
ขาบ ค่ะ
อยากข้ามมัวเล่นบัดพอดฮอดฮอดเจ้าของอยากอายไหม นี่สิก็เป็นเนาะ
บ่เป็นแต่ได้ผัวดอก
เอียงก็
บ่เป็นแต่ได้ผัว
เออยังไม่ได้ง่ายถอด
เออแอบว่าฟังแต่ว่าสองของนั้นได้เมียแท้ เตรียมค่าดอกรถเจ้า
อาพี่น้องครับเพื่อเป็นการว่าเสียเวลาขอบคุณพี่น้องนะครับทุกกำลังใจแล้วก็นะครับลูกหลานนะครับเกิดใหม่ในในรุ่นเล็กน้อยอายุเพียงสิบเอ็ดปีอย่าถืออย่าซ่านะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้น้อง อาหน้าว่าฟ้าสกุลน้องกังฟูและน้องอาอายสกุณาพรครับขอเสียงปรบมือเสียงนะครับ
อ่ากิริยาใดหรือว่าคำเว้าใดหรือว่า สิ่งที่แสดงออกไปแล้วบ่เหมาะบ่ควรหรือว่าบ่ประสบอารมณ์พ่อแม่พี่น้องขออภัยไว้แน่นะคะเพียงเป็นการแสดงบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
ครับ ครับ เมื่อนี้รับเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นเรื่อง เรื่องยังก็ลูก เรื่องเอียง
อิทธิพลคนซัวซ่าน้ำตาโสเภณีค่ะ
อีหลาเล่นเป็นหยัง
ดวงแก้วค่ะ
เล่นเป็นดวงแก้วโสเพณีต้องมีกะลีแน่นอนผู้ใดเล่นเป็นกะลีล่ะ
ค่ะ เอ่อยายสากับแม่จงค่ะ
พ่อแม่เด้แม่ไม่ได้เป็นกะลีเด้ลูก
เป็นหยังครับ
แม่เป็นแม่เรา